ที่กำลังดำเนินการเอ่อเอ่อเปิดโปงว่ามีที่สปก.อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ จู่ๆกำลังเปิดโปงอยู่ดีๆ มีคนมาเจาะยางไปเอาเรื่องที่ปปช.ชี้มูลท่านชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร มีการชี้มูลสมัยที่ไปก่อสร้างอุทยานแถวแก่งกระจานอะไรต่างๆเหล่านี้
เรื่องเหตุการณ์ที่แก่งกระจานสมัยคุณชัยวัฒน์เป็นหัวหน้าอุทยานเนี่ยผมเป็นอธิบดี ผมเนี่ยของบประมาณสำนักงบประมาณได้ยี่สิบเจ็ดหน่วยเพราะอุทยานแห่งชาติเนี่ยยังขาดอีกร้อยกว่าหน่วยหน่วยพิทักษ์อุทยานเนี่ยที่สำหรับปกป้องผืนป่าเนี่ยมันมีไม่ครบ แต่ละปีเนี่ยได้มาสองหน่วยสามหน่วยก็ไม่พอหรอกแต่ปีนี้ได้ตอนผมเป็นอธิบดีได้มายี่สิบเจ็ดหน่วยสมัยผมปราบทับลานอยู่เขาให้มายี่สิบเจ็ดหน่วยคราวนี้แก่งกระจานเนี่ยช่วงนั้นมันวิกฤตเรื่องช้างป่าเรื่องจับลูกช้างลูกเชิงไปเต้นที่ชลบุรีอะไรต่างๆเนี่ยเอายิงแม่สลบแล้วเอาลูกช้างไปเนี่ย เขาก็ขอหน่วยหนึ่งหน่วยกรมกฤษที่ลูกช้างที่ช้างป่าเนี่ยที่มาจับลูกตัวลูกช้างขอให้มีเจ้าที่ไปตั้งอยู่ที่นั่นแต่มันไม่มีทางเข้าเป็นทางทำไม้ในอดีตทางลำบากไม่มีแล้วถือว่าวิ่งไม่ได้รถลาเนี่ย ก็ไปขอตั้งผมก็อนุมัติให้ไปหนึ่งหน่วย งบสิบเอ็ดล้านรู้สึกจะงบสิบเอ็ดล้านและปีนั้นเปิดประมูลเนี่ยไม่มีใครไม่มีใครประมูล กระทั่งมาทิบดีที่สองเนี่ยท่านปโนพัฒน์ก็เปิดประมูลใหม่ ปรากฏว่ามีประมูลเหมือนกันพอประรู้อยู่ในป่าไม่เอาอีกไปดูไม่มีทางคงทางเข้าเพราะอะไร เพราะมันจะต้องขนวัสดุเหล็กเส้น หินดินปูน ผู้รับเหมามันขนแค่วัสดุก็ตายแล้วมันก็หนีถอนกันหมดไง คุณชัยวัฒน์ต้องไปขอร้องผู้รับเหมา
ฮะ
เอาหน้าจะช่วยดูแลเรื่องขนวัสดุให้อะไรมั่งไงมั่งขอให้ทำให้สำเร็จเพราะมันมันมันจะเป็นจะต้องมีอาศัยที่พักพิทักษ์ป่าอยู่
ฮะ
เขาก็ทำอาจจะผิดระเบียบเรื่องประมงประมูลอะไรไปเนี่ยแต่เจตนาเนี่ยไม่ได้ทุจริตอะไรเลยไม่ได้ไปเรียกเงินเรียกทองอะไรเขาหรอก แต่อาจจะผิดระเบียบเรื่องประมงประมูลแต่ต้องการทำให้ให้ราชการเนี่ยให้ให้แผ่นดินนี่แหละ
อืม
ก็ไปสร้างจนทั้งเสร็จหมดผู้รับเหมาก็คงไม่มีกำไรอะไรหรอกแต่ทำให้เพราะความเกรงใจ ไอ้ที่ป่าลึกๆเนี่ยไม่มีใครเขาเอาหรอกหน่วยเนี่ยต้องขอร้องเอาญาติคนสนิทเป็นผู้รับเหมามาทงมาทำ ของหัวหน้าชัยวัฒน์ก็บอกเอ๊ะนายครับมันไม่มีทางเลยไม่มีเข้าไปเฮ้ยมึงไปหาทางทำให้ได้ เราต้องปกป้องสัตว์ป่าลูกชงลูกช้างลูกช้างมาเล่นน้ำที่นั่นที่นั่นน่ะไปดูเอาเอาคนไปเฝ้าไปที่นั่นดีๆไปก่อสร้างให้ได้
อา อ๋อ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีดิที่หัวหน้าชัยวัฒน์ตอนนั้นก็ต้องไปขอร้องให้เข้ามาทำแล้วขนวัสดุไม่ได้ใส่มอไซค์มาทีละถุง เอ็ดอ่าเหล็กหินปูนพวกเนี้ยมันมันก็น่าจะชี้แจงกับปปชได้ได้นี่นาท่าน
คือมันในแง่กองสอบสวนปชจะไปโทษเขาไม่ได้เขาเอาระเบียบราชการ
ปปชไปตีว่าเป็นเรื่องของการฮั้วประมูล
คือมัน มันไม่เป็นระเบียบราชการไอ้ผิดไหมอาจจะผิดแต่ผิดในเจตนาที่ดีก็ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้แล้วเขาสอบยังไงนะปปชเขาก็ไปตามหน้าที่ของเขาแหละเราไปโทษเขาไม่ได้หรอก
อาๆๆมัน
แล้วตอนนี้คุณชัยวัฒน์เขาก็ยื่นอุทธรณ์ต่อนะคือคุณชัยวัฒน์เนี่ยผมรู้นิสัยเขาไม่มีประวัติเรื่องทุจริตผมรับประกันได้เป็นคนมุ่งมั่นทำงานเด็ดเดี่ยวแล้วไปสั่งในสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ได้นะ
อา อา
เขาไม่เอาด้วยหรอกบูริมเนี่ยถึงไหนถึงกันไม่มียอมคนเขาเป็นคนอย่างนั้น
อืม อืม ๆ เอ่อ สเต็ปต่อไปของ ปปช. คืออะไรอะครับ?
เขาก็ส่งให้ผู้บังคับบัญชานะผู้บัญชาก็ตั้งเขาก็ส่งไปส่งอัยการส่งฟ้องอะไรว่ากันไปตามขั้นตอนเนี่ยใช่ไหมก็ต้องไปสู้กันในศาลแล้วคือผมก็เห็นเขาสอบแล้วไม่ผิดไปเปิดกันเยอะแยะไปเรื่องนี้บางทีมันเหมือนคุณชัยวัฒน์โดนรอบแรกเห็นไหมปปทอ่ะที่ไปเผากระท่อมปู่เจ้าอี้เจ้าเอิญน่ะมันไม่ใช่บ้านมันเป็นกระท่อมมุงคาเล็กๆในไร่เข้าเอาไม้เอาเอาไม้ไผ่มามุงมาเมืองแล้วไม่ปลูกข้าวแล้วปลูกต้นกัญชาแซมมามันไปเอาปลูกกัญชาแล้วไปขายพวกฝรั่งหัวหัวหินอะไรเนี่ยมันก็เผาไปกันสามคนตำรวจตชดแล้วก็ทหารป่าไม้เผาร่วมกันเผาหมดเลยป่าไม้เผาคนเดียวร่วมกันนะเจ้าที่อ่ะปรากฏเอาเฉพาะป่าไม้คุณชัยวัฒน์ข้อหาเผาเนี่ยข้อหาไล่ออกราชการเลยนะ
อา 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 อืม อา
ชดใช้ค่าเสียหายไอ้พวกนี้เข้าไปทำลายป่าชนกลุ่มน้อยไปโค่นป่าปลูกไร่เข้าปลูกกัญชาไม่ว่ากันเอาเจ้าหน้าที่ที่ไปปกป้องไปปกป้องรักษารักษาเอาออกราชการเขาก็ไปยื่นในศาลอุทธรณ์อุทธรณ์ศาลก็ยกฟ้องยกฟ้องไปอะไรไปคือข้าราชการเนี่ยมันช้ำนะมันช้ำใช่ไหมเวลาคนมันทำงานด้วยใจรักใจอะไรมันเจออย่างเงี้ยมันบอบช้ำแต่ใจมันแข็งกับเด็กคนเนี้ยเทววัฒน์เนี่ย
อา ครับ เวลาขึ้นสงขึ้นศาลนี่ต้องยื่นบัญชีพยานเป็นท่านดำรงค์ไป ต้อง ต้องไปเป็นพยานอีกปากหนึ่ง
ผมยินดีนะผมยินดีเป็นพยานให้นะผมยินดีนะเล่าความจริงให้ศาลฟังเอางี้ก็เล่าความจริงให้ศาลฟัง